สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆทุกคนนะคะเนาะเพื่อนๆทาง YouTube วันนี้พี่น้อยกับมาเข้าสวนคือเก่าแล้วจ้ะ ชีวิตคนติดสวนเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตคนติดสวนในต่างประเทศ ก็จิได้ติดอีกบ่โดนดอกจ้าเดี๋ยวมันก็สิหนาวแล้วเนาะหนาวแล้วก็ สิเข้ามาบ่ได้แล้วเนาะ ผักเพิกก็จักสิว่าสิเหลือสิยังส่ำใดเนาะจ้ะ เห็นเห็นอยู่นี่ ต้นอวบๆงามๆนี่หน้าหนาวมานี่ก็ สลดหดหู่เด้จ้ะไปหมดเด้ทนหนาวบ่ได้เนาะหนาวก็หนาวอีหลีเด้จ้ะเมืองนอก สงสารอยู่จ้ะแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะมันเอาเข้าบ้านบ่ได้หมดทุกต้นจ้ะ คันขนเข้าบ้านหมดน่ะก็คนก็บ่มีหม้องสิอยู่แล้วจ้ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะต้องทำใจนี่แหละก็ชีวิตคนใน ไทยในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะรัก ปานใดก็นั่น ดูแลได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ นะบักเขือก็กำลังงามงามเดะจ้ะ สายพันธุ์ดูไบ มีตั้งแต่ใบ บ่แม่นบักเขือธรรมดาเดะจ้ะบักเขือไอ้นั่นเดะ บักเขือบนพวงบักแข้งบ้านเรานั่นน่ะจ้ะนี่นะ จั่งใดน้อยสิเอาเข้าบ้านได้ เป็นน้อยแม่เหลืออกเหลือใจนำแท้เนาะ กำลังไอ้กำลังบักเขือเปราะธรรมดานั่นก็กำลังเป็นดอกก็มีเดะจ้ะ ติดดอก ก็มาติดเอาช่วงที่มันสิหนาวนี่เนาะ สิได้กินบ่ หมุนเข้ามานี่แหละ นั่นน่ะจ้ะต้นนั้นบักเขือพี่น้อยงามเดะจ้ะ ถึงมันสิบ่มีหน่วยให้กิน แต่ว่าเห็นมันงามๆจั่งซี้ก็ ก็ชื่นใจเดะจ้ะ นี่อันนี้ก็สิเป็นไอ้ ต้นกระชาย ต้นกระชาย ปีที่แล้วก็เอาเข้าบ้าน แต่ว่าปีนี้คือสิเอาเข้าบ้านบ่ได้ เพราะว่ามันมี มันมีแนวอื่นมามาแทรกเนาะค่ะเนาะ มีตำลึงแล้วก็มีมะระ ก็เลยต้องเอาตำลึงกับมะระเข้าบ้านแล้วก็บ่มีหม้องไว้ไอ้กระชายเนาะจ้ะ แต่ว่ากระชายมันยังหาซื้อได้กินง่ายๆอยู่เนาะตามร้านเอเชียแต่ว่าตำลึง กับมะระไอ้เนี่ย พี่น้อยหาเมล็ดพันธุ์มันยากจ้ะ พี่น้อยก็เลยเอาเข้าบ้านไว้ก่อน อันใดมันหาเมล็ดพันธุ์ง่ายๆก็เอาไว้ข้างนอกอันใดมันหาเมล็ดพันธุ์ยากๆก็เอาไว้ ข้างในเนาะจ้ะ บักพริกก็นี่แหละจ้ะมาล้อมมาแหลม ที่มาน้องมาแนงบับ ที่แรกว่ามันสิบ่มีหน่วยเด้ นี่ก็ติดมาให้อยู่เด้จ้ะ คันเก็บรวมๆกันได้ดอกจักปนหนึ่ง อันนี้จักว่าสายพันธุ์หยังบุนี้หน่วย ลีบๆจ้ะดอกนี่ แต่ว่าก็ติดหลายอยู่ ข้างในพุ่นก็สิเป็นผักโขม ผักโขมเถินนี่หยังผักโขมไทย ผักโขมไทยนี่ทนหนาวอยู่จ้ะ ถึงมันจิตายแต่ว่า หน้าร้อนมามันก็ ขึ้นมาใหม่อยู่อันนี้ก็อยู่ข้างนอก บ่เอาเข้าบ้านดอก ชีวิตนะคะเนาะชีวิตคนไทยในต่างแดน สิได้ก็สิได้ถ้าสิเฮ็ดจั่งใดก็ต้องทำใจเป็นบางอย่าง นี่ก็คือกันจ้ะอันนี้ก็สิได้อยู่ แต่ว่าก็เอาเมล็ดพันธุ์เขาไว้หลายอยู่ดอก นี่เอ่อใบแมงลักเนาะจ้ะ ใบแมงลักแล้วก็ใบกะเพรา อันนี้ก็สิอยู่ข้างนอกนี่แหละ กระถงกระถินนี่ก็อยู่ข้างนอกนี่แหละ อันพุ่นก็ ผักกันจองก็เป็นแล้วเด้จ้ะพุ่นเป็นใบแล้วพุ่น ตอนแรกเพื่อนๆนั้นเพิ่นเห็นพี่น้อยเอาลงมันว่าตั้งแต่ใด ผักกันชีใบเลื่อย มันบ่แม่นเด้จ้ะพี่น้อยก็บอกว่าเป็นผักกันจองเด้อ เห็นบ่มันเป็นใบผักกันจองแล้วนะ นี่สิเอาเข้าบ้านอยู่จ้ะเพราะว่า มันหาเมล็ดพันธุ์ยาก เอาใส่กระถางแล้วก็เอาน้ำนี่เอาน้ำรอไว้ ต้องอดทนจะอดทน คนก็อดทนผักก็ต้องอดทนจ้ะ อดทนแล้วก็ต้องทนอด ชีวิตนะจ๊ะเนาะ คนอดทนได้ก็ทนก็ได้ คนทนอดได้ก็ได้จ้ะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างอดทนกับทนอด พี่น้อยเจอมาแล้วทั้งสองอย่างแล้วจ้ะ ทนอดก็อดมาแล้วเนาะ มาอยู่กรุงเทพบ่มีเงินสิซื้อข้าวกินก็อดมาแล้ว มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ก็ทั้งอดทน แล้วก็ทั้งทนอดได้ทั้งสองอย่างเลยจ้ะอยู่เมืองนอก อดทนแล้วก็ทนอด แต่ว่ามันหาอาหารไทยกินนั่น บ่สะดวกคือบ้านเฮา เนาะอันนี้ก็คือไอ้ทนอด <laughs> อดเอาติ แต่ว่าอันอดทนน่ะก็อดทนกับ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเฮานี่แหละ กับลูกกับเต้ากับสามี เพราะว่าอิหยังอิหยังมันก็ บ่ค่อยสิลงโตปานใด คนละ เชื้อชาติศาสนา คนละความคิดความอ่าน มาเจอกันมาพ้อกันมาอยู่นำกันมาสร้างครอบครัวนำกัน สุขแน่ ทุกข์แน่ ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆอดทนกันไปเรื่อยๆ มันนั่งจมอยู่ในสวนนี่แหละ <laughs> จมเรื่องชีวิตเจ้าของ เลิกงานมาก็เป็นแล่นเข้าสวนแล้วพี่น้อย มานั่งอยู่ในสวนก็ ทรงไอ้มีชีวิตชีวาอยู่เดะ อืม เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ สิบ่มีชีวิตชีวาแล้วล่ะ ผักเผือกก็ได้ เนี่ย เฮ็ดจั่งใดนี่อันนี้อั่น ไอ้นั่นผักอิหยังน้อบัดนี้ ผักแมวฟักแม้วติเออนี่บักฟักแม้วนี่ก็สิเอาเข้าบ้านอยู่ดอก ที่จริงมันหาง่ายอยู่ดอกฟักแม้ว ตามร้านอันแขกตามร้านไอ้เอเชีย ซื้อมากินก็ตัด ตัดตูดมันเอามาปลูกมันก็ขึ้นนี่พี่น้อยเฮ็ดเอาไว้จั่งซี้มันก็ขึ้นแต่ก็สิเอาเข้าบ้านอยู่ดอก เสียดาย แต่ว่าแนวอื่นน่ะเข้าบ่ได้ แนวอื่นนี่ให้เขาทนเอา เขือบักเขือมันหลายต้น หลายต้นคักบักเขือพวงบักเขือเปราะ หลายต้นแต่บ่ได้กินหน่วยมันบ่ให้กินหน่วยก็เอาไว้ข้างนอกซะก่อน แต่เบิ่งว่าสิ อยู่กันได้ฮอดเดือนใด คันเข้าหน้าหนาวมาเบิ่งอันบักเขือเทศต้นนั้นเด้อ สูงยาว สูงยาวเข้าดีอีหลี ความสุขของอั่นคนไทยในต่างแดน ก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะเบิ่งผักแพรว ผักแพรวก็งามงามเลยเนี่ย เก็บไปกินกับส้มตำนะ ส้มตำก็บ่มีบักละบ่มีบักละกอ กินกับลาบก็ได้เนาะเดี๋ยวมื้อใดเฮ็ดลาบสิมาเก็บมันไปกินอยู่ กินกับลาบก็เข้ากันอยู่ดอก โอ้ยพี่น้อยล่ะ สะออนผักไอ้กันจ่องพี่น้อย เห็นก็ชื่นใจเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่น้อยจะเอาอัน ไว้ในบ้านถ้าเบิ่งไว้ในบ้านถึงสิมีอันปฏิกิริยาแนวใดอะคันเอาเข้าบ้านเนาะ จ้ะ นี่แหละจ้ะอัปเดตผักในสวนให้ เพื่อนๆได้เบิ่งกันผัก ในสวนผักไทยๆในต่างแดนจ้ะ ชีวิตคนไทยในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะขอบคุณที่ติดตามพี่น้อยด้วยจ้ะคันมักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่น้อยด้วยจ้ะเด้อ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปแน่เนาะ ช่องน้อยๆทอขี้ตาเลยล่ะจ้ะ บ่ไปใส่มาใส่นำเขาดอก ก็เจาะแกะแจะอยู่ใน บ้านในสวนนี่แหละ จะพ้อกันนั้นคลิปต่อไปได้จ้าขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีจ้า